เบื้องหลังการถ่ายคลิปหาเงินจากลาบหมูจานแค่เนี้ยค่ะปาเข้าไป สี่ห้า ชั่วโมงเลยนะคะ คร่าวๆค่ะ มาดูกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต่ายนะคะก็ต้องเตรียมผักงัดออกมาค่ะ เอาหมูเอาเหมอมาชั่งอุปกรณ์ทุกอย่างกระหล่ำปีมันมีแบบเก่าๆแล้วเราต้องแต่งเป็น prop นิดนึงนะคะ แล้วก็มาลอกๆออกแล้วก็มาตัดใบสะระแหน่ก็ต้องเด็ดนะคะ ต้นหอมเอ่ยอะไรเอ่ยมะนงมะนาวต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ หอมแดงโอ้โหหั่นลืมเอาอุปกรณ์มาแบบกันน้ำตาไหลโอ้ยอากาศไม่ถ่ายเทนะคะแซ่บเลยอ่ะเราต้องเตรียมหั่นผักเตรียม prop เททุกอย่างนะคะ ให้พร้อมสำหรับการถ่ายอาหารหลายๆอย่างเราก็ต้องเตรียมเอาไว้ค่ะเนี่ยค่ะต้องมาหั่นเอาไว้บางทีเราก็หั่นโชว์ก็ได้นะคะ แต่บางทีต่ายทำคนเดียวส่วนใหญ่ต่ายก็จะหั่นหั่นหั่นทุกอย่างเตรียมเอาไว้เลยค่ะอ่ะแล้วก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์เลื่อน prop ขยับเพราะว่ามันก็จะมีบางมุมนะคะ มันมีแบบฝ้ารั่วอะไรมั่งเราก็ต้องขับขยับออกนะคะ อุปกรณ์ต่างๆมันก็ต้องเอามาล้างเอามาขัดนะคะ บางทีมันแบบขุ่นมัวเนาะอ่ะข้าวเหนียวนี่ก็หุงแต่ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ เตรียมกว่าจะไปซื้อของกว่าจะอะไรนะคะ โอ้ยยุ่งยากกว่าจะหมุนกว่าจะหลบมุมแล้วครัวต่ายนะคะ มันอยู่ข้างหน้าเพราะว่าขนของในครัวเนี้ยออกไปข้างหน้าหมดแล้วโอ้ยเดินสารวนอยู่นั่นแหละค่ะกว่าจะได้หนึ่งคลิป